ธาตุนารายณ์วิทยายืนหยัด พัฒนาการเรียนไม่ขาดสาย ปี 66 มี 8 ท่านต้องวางพาย ศิษย์มิวายคำนึงครูอยู่ทุกวัน ดร.สมใจ ผู้อำนวยการบริหารสง่า ปรับภูมิทัศน์ พัฒนางามเฉิดฉัน ยอดนักอ่านศาสตร์พระราชา งานสำคัญ สำเร็จพลันเชิดชูไว้ในดวงมาร รองจำนงประสานวงทรงคุณค่า ขึ้นชื่อว่ายอดนักบริหาร เป็นนายกสมาคมรองผู้อำนวยการ ยอดเยี่ยมทุกงานที่ลงมือ ครูวลาสินี บุตรแสนคม คมความคิด เป็นกัลยาณมิตรน่านับถือ รุ่นบุกเบิก ธาตุนารายณ์ท่านฝึกปรือ เอกอังกฤษคือจิตวิญญาณของงานครู ครูวราพรสอนภาษาไทยด้วยใจมั่น สอนเขียนอ่าน ครบครัน เอาใจสู้ วิชาชีวิตสอนให้ใช้ เอาใจดู น่าเชิดชู สมคุณค่าที่ภาคเพียร คุณครูนง รัตนา ภาษาอังกฤษ สอนให้คิด สอนให้ฝึก สอนให้เขียน ส่องสว่างทางให้ศิษย์ดังแสงเทียน ทั้งคุณครูและนักเรียนต่างชื่นชม ครูเพ็ญศรี จิ่มอาสา มานะยิ่ง ฝึกศิษย์จริง ระดับประเทศช่างเหมาะสม สวดมนต์หมู่ สรพัญญะ สอนสังคม เสมาธรรมจักร อันพิรม เป็นรางวัล ครูวรรณศักดิ์ ดูดี มีมาดเท่ การงานอาชีพ ทุ่มเท เพียรขยัน จัดสวนหย่อม ปรับภูมิทัศน์ งานสำคัญ ตั้งใจมั่น สอนศิษย์ อุทิศตน ครูอรนพเชี่ยวชาญ งานพละ เรื่องกรีฑาท่านชนะมาหลายหน ส่งทางศิษย์ถึงฝันก็หลายคน สู้อดทนจนวันนี้ถึงเส้นชัย แสงเทียนเรื่อยลับหรี่แรงลมล้า แรงศรัทธายังโชนส่องไสว แม้เกษียณสายรักยังถักใจ ยังห่วงใยคิดถึงด้วยผูกพัน
คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ ได้เจอ อีกครั้ง
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา
ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
เพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
แต่ตอนนี้วันนี้ครูได้เห็นภาพนะคะ ภาพนักเรียนนั่งฟังอย่างตั้งใจทุกคนนะคะครูภูมิใจมากนะคะ วันนี้ ครูได้มายืนที่นี่ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะในวันเกษียณราชการ
นักเรียนจะต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ที่สอนเราที่ด่าเรา ที่ให้ความรู้เรา กตัญญูต่อสถาบัน ธาตุนารายณ์วิทยาที่สร้างเรา
ดูแลตัวเอง รักและเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วจะได้เป็นคนดีในสังคมต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเข้าบ้านพักผ่อนนะครับถือว่าเป็นการจบชีวิตราชการ เท่านี้นะครับครูก็ขอพักผ่อนนะครับเพราะเรือมาช้า
ได้มีชีวิต บ้านม่วงเป็นแหล่งเพาะให้ความเป็นครูของครูเป็น ที่สร้างครอบครัวคนแรก
ฝากเอาไว้นะครับว่าอาชีพต้องเลี้ยงเราได้ อาชีพไหนไม่ใช่อาชีพก็อย่าไปทำนะครับครูฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอฝากทุกคนนะคะอย่าลืมสร้างพลังให้ตนเอง และก็จะประสบความสุขความสำเร็จค่ะ ขอบคุณ
ท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตมีจิตใจที่เบิกบานในบั้นปลายชีวิตต่อไปค่ะขอขอบคุณทุกท่าน
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเพลอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ
ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ลม เจ้าเอ๋ย จะไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา
ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม
ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ
คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง